Here we go.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับผมก็อันนี้เป็น Free Fire อ่าเซิร์ฟอินโดนะครับผมก็เท่าที่เห็นชุดของผมเนี่ยก็คือเป็นชุดที่อยู่ในโกลยอลของเซิร์ฟอินโดนะครับผมก็ในโกลยอลของเซิร์ฟอินโดเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นชุดใหม่นะที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยเอ้ยเข้ามาแล้วนี่หว่า ก็แต่ว่าผมคิดว่าเซิร์ฟอินโดเนี่ยคุ้มกว่านะที่เติมเพราะว่ามันจะแบบว่าคือ สองพัน กว่าเพชรน่าจะได้เลยนะชัวร์ๆแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยคือมันต้องลุ้นดวงเราด้วยนะว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผมก็ ผมมันค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ อันนี้ก็เป็น skin ปืนของอันนี้ยังเป็นอ่า เอส วี ดี อยู่นะครับส่วน Diamond Royale นะครับเป็นของผู้หญิงอยู่นะแล้วก็ตู้ อี โว เนี่ยยังเป็นของอ่าชุดใหม่นะครับอันนี้เป็นชุดใหม่ของ อ่าตู้ อี โว นี้นะครับผมก็มันก็กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยแหละเนาะใช่ไหมหรือว่าเข้ามาแล้ววะ ไม่น่าจะยังอ่ะเออยัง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  คือมันเป็นเซิร์ฟอ่าอินโดเนี่ยของบางอันมันก็จะมาก่อนนะ คือผมคิดว่าอ่าเสื้อเนี่ยมันก็เท่นะ ผมนี่ก็ได้อยู่นี่ครับ แต่ อืม ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าเตะตาซะส่วนใหญ่ สีธรรมดาก็สวยแล้วนะครับ เนี่ยคือมันก็ค่อนข้างที่จะ สวยอยู่นะ ผมคิดว่านะครับ คือถ้ามีเสียงรบกวนแล้วขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมมามาทำคลิปนอกบ้านนะครับ อ่าตู้ อี โว นี่มันก็ยังมีของมีสามอันเลยนะมันจะเป็นของซามูไรแล้วก็ไออันใหม่ที่มาแล้วก็มีอันเก่าที่เป็นชุดกระต่ายเนี่ย ชุดกระต่ายเนี่ยมันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยอ่าประมาณนี้นะครับส่วนวันนี้ที่ผมจะมารีวิวให้ดูเนี่ย มันไม่ได้ใช่อะไรครับมันจะเป็นตลาดอ่าร้านค้าลดราคานะครับเหลือเก้าวันนะครับร้านค้าลดราคานี้นะครับ <coughs> อันนี้คือร้านค้าลดราคาเนี่ยรางวัลใหญ่จะเป็นชุดก๊อตจินะครับผมเป็นก๊อตจิอ่าลายเสือแล้วก็ก๊อตจิลายอ่าเนี่ยที่เป็นสีเทาๆนะครับ คือร้านค้าลดราคาเนี่ยผมจับได้ลดราคาอ่าแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ของในร้านค้าเนี่ยมันค่อนข้างจะถูกนะครับผมก็ซื้อไอวอลมาแล้วนะ ก็ อ่าถ้าถามว่าเติมเกมในอ่ายังไงอะ ไอเซิร์ฟนี้ได้ไหมเติมได้นะครับผมใช้ wallet เติมเอาเนาะ ก็ อันนี้เป็นรางวัลของส่วนของเนี่ยส่วนของไอตัวก๊อตจิเสื้อสีเทานะ อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอ่าก๊อตจิอีกตัวหนึ่งครับ รางวัลเนี่ยมันจะแตกต่างกันเนาะก็จะมีท่าเต้นรถนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรน่าซื้อนะอันเนี้ย แล้วกล่องมันเป็นกล่องแบบอืมกล่องนี้ก็ดีนะเป็นผ้าปิดปากนะครับ โอเคสีเพชรนะครับ เนี่ยกล่องนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีอ่าพวกกล่องต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครให้สุ่มเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น skin ปืนหรือเปล่านะครับ นี่ก็จะมีของแบบนี้นะครับ น่าจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ สิ้นเดือนนี้แหละมั้ง เป็นอ่า น่าจะประมาณสิ้นเดือนนะครับ น่าจะเข้ามาแล้วก็เห็น จี เอ็ม เขาบอกนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูของต่างๆนะครับเดี๋ยวดูกิจกรรมต่างๆก่อนว่ามีอะไรแจกหรือเปล่าในวันนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมก็เป็นรางวัล login นะครับ โอเค คาสองกระบอกรวดเลย เกลืออีกแล้ว อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเติม แต่ว่าเซิร์ฟนอกเขาให้เติมหนึ่งร้อยเพชรนะ ตัว อ่า ตัวใหม่นะ ของเซิร์ฟไทยก็เติมแค่เพชรเดียวนะครับ อ่า ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับ ส่วนร้านค้านั้นน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ร้านค้านี้น่าจะเหมือนเดิมเนาะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่าอันนี้คืออะไรนะครับ อ๋อ เข้ามาแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย แต่ว่าถ้าที่ผมสังเกตก็คือในตู้ diamond เนี่ยของที่เป็นเซิร์ฟเขาเนี่ยชุดเนี่ยส่วนมากถ้ามีเนี่ยมันจะเป็นมีแบบชุดเฉพาะเลยนะ มันไม่ใช่แบบชุดที่ว่ามีแล้วมันจะมีของอื่นตามมาด้วยนะเนี่ยมันจะเป็นชุดแบบเฉพาะของมันเลยอ่ะเนี่ย เห็นไหมถ้าคือไม่ได้ของพวกนี้ก็จะได้เป็นของพวกนี้แทนเอาไปแลกเนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูร้านค้าก่อนร้านค้ามีอะไรมาใหม่ไหม โอเคมีไอวอลขายด้วย อันนี้เป็น Desert ใหม่นะครับเป็น Desert อ่าน่าจะยังไม่เข้าของไทยนะ เป็น Desert ที่บวกอ่า อะไรเนี่ย accessory นะไม่แน่ใจแล้วก็เป็น skin ตัวนี้นะครับ สอง skin นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น damage ใช่ไหมไม่ใช่สิ อัตรายิงสองหรือเปล่าน่าจะใช่นะแต่ว่าความเร็วการเคลื่อนที่ลดลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นอัตรายิงหนึ่งนะครับผม ลดระยะน่าจะลดระยะนะผมว่า แล้วก็ accessory ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็จะมี skin ปืนบาง skin ที่ของไทยยังไม่เข้านะครับ ก็มีเยอะนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของกล่องกันบ้างดีกว่า คืออันนี้ก็จะเป็นกล่องอันนี้เป็นตัวใหม่เข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องคือกล่องมาละอันละห้าสิบเพชรนะครับคือมันก็ยังมีของที่เซิร์ฟไทยเนี่ยหมดไปแล้วนะแต่ว่าในเซิร์ฟนี้มันก็ยังอยู่นะครับ โอเค นะครับก็ผ้าปิดปากเนี่ยคือ มันมีกล่องผ้าปิดปากอยู่นะเนี่ยอ่าถือว่าดีมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอ่าเจ้าเซิร์ฟอินโดนะครับผมก็คือเตรียม เตรียมเงินรอไว้ได้เลยนะครับผมตลาดมืดนะครับผมจะเข้ามาในไม่ช้านะครับผมประมาณสิ้นเดือนนี้แหละผมคิดว่านะครับแล้วก็กิจกรรมเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะถูกนะถ้าใครเนี่ยโชคดีสุ่มได้ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี่ยผมแนะนำให้อ่ามันก็น่าจะดีครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าของมันจะเหมือนกันหมดหรือเปล่านะอาจจะไม่เหมือนก็ได้เพราะของผมเนี่ยมันแบบว่ามี ice wall ให้ซื้อนะครับ เนาะ โอเคเดี๋ยวผมซื้อ ice wall ไปแล้วนะครับยี่สิบสี่เพชรถูกมากเลยนะครับ ก็มีบัตรเลื่อนขั้นด้วยนะครับผมก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับส่วนมากนะครับผมบัตรเลื่อนขั้นเนี่ยมันจะให้มาสุ่มแบบมันจะให้ซื้อได้แบบว่าราคาถูกตอนที่เวลาเลื่อนขั้นมันจะหมดแล้วนะครับผมก็มันเหลือแค่ไม่กี่วันเองนะครับเลื่อนขั้นเนี่ย เนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมมารีวิวเซิร์ฟอินโดเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย